สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดคนไหนนะคะ สนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะ 0840659180 พี่จ๋ารายการแรกจะประเดิมที่เป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยนะ หน้าตักอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วพี่จ๋านะคะ เป็นพระบูชาสวยงามมากพี่กว้าง6สูง7นะคะ ตรงนี้จะมีแผ่นทอง1แผ่นนะพี่นะเป็นพระบูชาขนาดตั้งโต๊ะ หรือบนโต๊ะทำงานและแต่ความศรัทธาของลูกค้าพี่จ๋านะคะใต้ฐานองค์พระจะมีแผ่นทองแล้วก็จะมียันอย่างที่พี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยนะ ด้านหลังเขียนว่าวัดโกสิตารามจังหวัดชัยนาทพี่รายการนี้พี่ 1,500 บาทพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่สวยงามมากพี่นะคะ 1,500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง 50 บาทนะพี่นะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมพี่ 0840659180 จ้ะ เปิดไว้ในราคา 1,500 บาทนะพี่คะถ้าสนใจยังไง ภาพเบอร์ภาพไม่ชัดแม่ค้าไปไว คุณลูกค้าตามไม่ทันคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้านะ เบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปทุกคลิปพี่ 0840659180 จ้ะ รายการนี้พี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะนะคะ สวยงามมาก 1,500 บาทพี่จ๋าปลายทาง 50 บาท ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ส่วนรายการนี้พี่จะเป็นหลวงพ่อเงินพี่จ๋านะคะ เป็นองค์พระหลวงพ่อเงินนะพี่นะ สวยงามมากพี่จ๋าองค์นี้รู้สึกว่าไม่ใช่องค์นี้นะช่อนี้นะพี่นะขออภัยพี่ช่อนี้จะมีรู้สึก9องค์ไม่ได้2 4 6 8 9องค์พี่นะคะ พี่จ๋า9องค์ 1,500 บาทนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ 1,500 บาทพี่เป็นพระบูชาไม่ใช่เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ มาเป็นช่อพี่ มาเป็นช่อนะพี่นะ พี่ๆท่านใดสนใจที่กำลังมองหาอยู่นะพี่นะ พี่ add ไลน์หาหนูพี่นะคะ พี่เอาตรงๆนะคุ้มนะ 1,500 บาทพี่ได้ทั้ง9องค์พี่นะคะ ตกองค์ถ้าคำนวณดูตกองค์ละ100 กว่าบาทนิดๆร้อยนิดพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ 1,500 บาทพี่สำหรับพระหลวงพ่อเงินพี่นะมาเป็นช่ออย่างนี้พี่นะคะ ภาพไม่ชัด add ไลน์นะ 0840659180 จ้ะมาจะพี่จ๋าเรามาดูในถาดนะพี่นะ ในถาดก็ไม่ใช่ย่อยนะพี่นะ ความสวยพี่จ๋าไม่อยากจะพูด มาพี่มีดหลวงพ่อเดิมพี่จ๋านะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะปะเดิมมีดหลวงพ่อเดิมก่อนพี่นะคะ มีรอยจานพี่นะคะ มีเชือกถักเป็นตะกรุด3ดอกพี่ 1,500 บาทพี่จ๋านะคะ ปลายทาง 50 บาทพี่ สภาพด้านในนะพี่นะนะคะ เล่มนี้ 1,500 บาทเช่นกันพี่นะคะ มีดจะเป็นทรงปลายแหลมนะพี่นะ มีดจะเป็นทรงปลายแหลมพี่นะคะ สวยงามมาก 1,500 บาทพี่นะคะ มีตะกรุด3ดอกนะพี่นะ ความยาวน่าจะประมาณ 10 นิ้วได้พี่จ๋าเล่มนี้จ้ะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะ 1,500 บาทพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่นะขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนึงนะพี่นะนะคะ โอเคนะจ๊ะพี่จ๋า ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นถุงผ้านะพี่นะ เป็นถุงผ้าของ แป๊บนึง เนี่ยค่ะพี่มียันนะพี่นะตรงนี้เขียนหนู มองไม่ค่อยเห็นนะคะพี่นะไม่แน่ใจว่าของแม่ชีบุญเรือนหรือเปล่าหรือว่า วัดอาวุธวิสิตารามอะค่ะพี่นะคะตัวหนังสือก็ นะคะพี่ดูเองนะมีเข็มขัดหนึ่งอันนะพี่นะในถุงซิปก็จะมีเป็นพระนะพี่นะมีเป็นพระมีเหรียญแล้วก็เป็นอันนี้เมล็ดอะไรหนูก็ไม่ทราบนะพี่นะนะคะ มาเป็นถุงซิปเก่าๆเป็นของแม่ชีบุญเรือนมั้งคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีพวกก้นหอยนะพี่นะคะเป็นหอยนะพี่นะนะคะมองยากนิดนึงพี่นะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนใดสนใจนะพี่เดี๋ยวลองทีดูนะ ชุดนี้หนูอุ้ย ชุดนี้นะพี่นะหนูขอ700 บาทพอจ้ะพี่นะคะ นี่จ้ะพี่เป็นอย่างนี้ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ ถ้าคนบ้านเราก็ถั่วเขียวหรือว่าถั่วดำนะพี่เนาะ แล้วก็มีเป็นเม็ดไอเนี้ยไม่รู้เม็ดอะไรเนี่ย แล้วก็มีเป็นก้นหอยพี่นะคะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะพี่นะเดี๋ยวหนูขออนุญาตใส่ถุงก่อนนะ ขออนุญาตใส่ถุงก่อนเดี๋ยวมันจะ หกไปเยอะกว่านี้นะพี่นะคะ ตามภาพไปนะพี่นะอันนี้ให้ดูเป็นเม็ดที่อยู่ข้างในนะพี่นะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่นะเดี๋ยวเก็บใส่ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเหรียญค่ะพี่นะคะเดี๋ยวให้ดูเหรียญพี่นะคะ จะมีเป็นเหรียญพี่นะคะ นะคะ นะคะพี่ บางพัดนะพี่นะนะคะพี่ แล้วก็จะมีเป็นองค์พระพี่จ๋าจะมีเป็นองค์พระแม่ชีบุญเรือนหรือเปล่าพี่นะคะ องค์พระก็เก่าสวยงามมากพี่นะคะสวยงามจริงๆพี่นะคะสวยไม่ต้องพูดพี่แป๊บหนึ่ง ปรับกล้องแป๊บหนึ่งพี่นะนะคะ ไม่ค่อยโฟกัสนะคะพี่นะคะ น่าจะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตุ๊กตาแบบนี้พี่นะคะ นะคะพี่สวยงามมากพี่พี่จ๋าเซตนี้นะ700 บาทพี่ เซตนี้นะพี่พร้อมถุงผ้านะพร้อมถุงผ้าพร้อมเข็มกลัดหนึ่งอันพี่นะคะ ลูกค้าได้ไปอย่างนี้พี่นะคะ700 บาทพี่ จ๋าสร้อยพี่ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะไม่ทราบว่า มันคือสร้อยลูกปัดที่ไหนนะพี่นะเหมาติดมาได้พี่เหมาติดมาได้พี่นะ700 บาทพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ พระงั่งตาแดงพี่ทรงปากเหมือนนกฮูกปากแหลมพี่ทรงปากแหลมนะ700 บาทพี่นะคะทรงปากแหลมนี่หายากพี่นะนานๆจะมีมาทีนะคะพี่นี่คือใต้ฐานพี่อันนี้คือใต้ฐานนะพี่นะรายการนี้นะพี่นะหนูขอไว้ที่700 บาทพี่ พระงั่งนะพี่นะตาแดงปากแหลมพี่จ๋านะคะ700 บาทพี่ส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อเงินพี่วัดบางคลานพี่800 บาทจ้ะ เหมาะสำหรับตั้งหน้ารถหรือบนโต๊ะทำงานและแต่คุณลูกค้าจะศรัทธาพี่นะหิ้งพระก็ได้พี่นะคะพ.ศ. 2452พี่นะคะ เป็นพระบูชานะพี่นะขนาดเล็กนะหน้าตักจะอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วพี่ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วพี่นะคะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อเงินพี่800 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะส่วนรายการนี้พี่จ๋า เขียนว่าอะไรเอ่ยพระมงคลเทพมุนีพี่600 บาทจ้ะ600 บาทนะด้านในเป็นปากน้ำพี่ด้านในเป็นปากน้ำได้มาแบบนี้พี่ ได้มาแบบนี้นะพี่นะเปิดแบ่งปันนะเปิดแบ่งปันนะพี่นะหลังยันพี่นะคะรายการนี้พี่จาก600 บาทปลายทาง50 บาท เป็นพระปากน้ำแต่ด้านหน้ามีภาพถ่ายนะด้านหน้ามีภาพถ่ายแล้วเขียนว่า องค์พระมงคลเทพมุนีพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นพระกุงอดพี่กุงอดนี้700 บาทนะพี่นะสวยงามมากพี่อันนี้ไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกหลวงพ่ออะไรนะเหมามาได้แบบนี้พี่ด้านหน้ามีลงทองนิดนึงพี่อันนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้าสลอดกอที่รักจ้ะพี่จ๋า สลอดกอนะที่รักนะนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะด้านในเขย่ามีกิ่งพี่ด้านในเขย่ามีกิ่งนะ ถักลวดพี่จับลวดเก่าอย่างนี้จ้ะพี่นะคะรายการนี้พี่จ๋าขอไว้ที่700 บาท รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋ารายการนี้พี่เบี้ยแก้หน่วงหน่วง เบี้ยแก้หน่วงหน่วงพี่นะคะ700 บาทพี่นะคะ700 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัดพี่ไลน์084-065-9180จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันพี่รายการนี้นะหนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาท หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกพี่เขาบอกว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะแต่ส่วนตัวแม่ค้าไม่มีความรู้นะเน้นอาศัยถามคุณลุงเจ้าของก่อนนะพี่นะหรือเจ้าของเก่าพระแต่ละองค์นะพี่นะอันไหนถามมาถ้าเกิดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยพี่นะรายการนี้700 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดเชือกถักเก่านะพี่นะตามภาพนะพี่มีลงรักหน่อยๆนะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่พี่ เป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่นะพี่นะมีรอยจานพี่อันนี้700 บาทเช่นกันพี่ตะกรุดนี้700 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ส่วนเป็นพระพุทธไม่ทราบที่พี่ไม่แน่ใจเป็นทองรูปบวบหรืออะไรนะพี่นะนะจ๊ะพี่ด้านหลังก็จะมีนะคะพี่นะคะ เหมือนมีรอยจานหรือยันนะพี่อาจมองไม่ค่อยเห็นนะพี่นะคุณลุง ต้องสังเกตดูดีๆนะพี่นะพี่จ๋ารายการนี้700 บาทพี่เป็นพระพุทธนะพี่นะ700 บาทพี่สวยงามมากพี่นะคะ สวยงามจริงๆพี่นะคะ รายการนี้เปิดไว้700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งพี่กิ่งนี้ขอไว้ที่900 บาทพอจ้ะ กิ่งนี้ขอไว้ที่900 บาทพี่นะพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะนะคะพี่ด้านหลังพี่นะเขียนว่าปรเวศนะพี่นะเขียนว่าพระนครนะ นะคะพี่สวยงามมากถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจแล้วภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะ 0840659180 พี่รายการนี้900 บาทพี่จ๋าส่วนรายการนี้พี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมตะกรุดพี่ มีหมากมีเศษผ้าจีวรพี่นะนะคะตามภาพพี่ตามภาพเลยนะหนูให้ในราคา700 บาทจ้ะ หนูให้ในราคา700 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าพระร่วงพี่พระร่วงรางปืนนะรายการนี้900 บาทพี่ รายการนี้900 บาทพี่จ๋าปลายทาง50 บาทเป็นพระร่วงรางปืนนะเป็นพระร่วงรางปืนเลื่อมกรอบพลาสติกรับประกันน้ำไม่เข้าแต่แม่ค้าไม่ทราบเนื้อ แต่แม่ค้าไม่ทราบเนื้อว่าเนื้ออะไรแต่ถามว่าเก่าไหม เก่ามาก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 พี่นะคะ900 บาทพี่ เป็นพระร่วงรางปืนนะ900 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า เม็ดข้าวเม่าพิจิตรพี่ เม็ดข้าวเม่าพิจิตรพี่มองยากนิดนึงด้วยความที่องค์เล็กพี่ ด้วยความที่องค์เล็กนะเล็กจ้ะพี่นะคะ ถ้าสนใจภาพไม่ชัดแอดไลน์พี่นะคะเป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะรายการนี้พี่500 บาทพี่ รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เม็ดข้าวเม่าพิจิตรจ้ะพี่จ๋ากลมๆมีเสียงกิ่ง แบบนี้ ของสมเด็จโตพี่800 บาทพี่นะคะ800 บาทนะพี่มีเพชรมีพลอยนะ มีเพชรมีพลอยนะพี่นะ800 บาทพี่800 บาทพี่จ๋าปลายทาง50 บาทพี่มีเพชรมีพลอยพี่นะคะของสมเด็จโตนะ800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่นะคะ มาเป็นพระอบอย่างนี้พี่นะคะลายกระหนกอย่างนี้พี่นะคะ มียันด้วยนะพี่นะมียันหรือมีรอยจานเนี่ยประมาณนี้พี่นะคะใต้ฐานก็จะมียันเปิดมาพี่จ๋านะคะ ไม่มั่นใจว่าหลวงพ่ออะไรพี่นะไม่มั่นใจพี่600 บาทจ้ะ600 บาทแต่เป็นทรงเหมือนขุนแผนนะพี่นะเป็นทรงเหมือนขุนแผนพี่แต่แม่ค้าไม่มีความมั่นใจพี่600 บาทพอจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคเนาะ โอเคจ้ะ มาจ้ะพี่จ๋าองค์ต่อไปองค์เล็กๆนะคะ สมเด็จปกโพพี่ ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตาพี่ ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตาพี่นะเป็นของหลวงพ่อกลวยพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทจ้ะ ถ้ากระดานพี่ขายตามสภาพนะได้มาแบบนี้พี่600 บาทพอจ้ะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาพี่นะส่วนตัวแม่ค้าเหมามาได้แบบนี้พี่รายการนี้600 บาทพี่จ๋าปลายทาง50 บาท เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงพี่700 บาทพี่700 บาทพี่นะเก่ามากพี่พลาสติกก็เก่านะองค์พระนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่นะเก่าจริงพี่นะคะแต่แม่ค้าไม่เก่านะพี่นะรายการนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าจะเป็นหลวงปู่สุดวัดกาหลงพี่ ใต้ฐานนะใต้องค์พระจะมีเสือมีพศบอกนะ2521หรือ2523น่าจะเป็น2523หรือ2หรือ2423พี่นะไม่มั่นใจแต่องค์พระจะเป็นสีทองพี่นะพี่จ๋า700 บาทพี่ขายตามสภาพนะพี่นะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังพี่นะมี3ห่วงพี่จ๋านะคะสวยงามมากพี่พศ2414ถึง2914มั้ง นะคะพี่นะคะสวยงามมากอายุ100 ปีนะพี่นะหนูก็อ่านตามที่เหรียญเขาเขียนนะพี่นะด้วยความที่เก่ามากพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้นะ600 บาทพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยพี่จ๋า เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยวัดโกสิตารามพี่700 บาทจ้ะ700 บาทพี่พร้อมกรอบพลาสติกนะพี่นะพี่ไม่ต้องไปจ้างเขาเลื่อมนะคะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นปูไข่พี่600 บาทจ้ะเขาบอกว่าเป็นปูไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะนะคะพลาสติกนะพี่นะเปิดหน้าสวยงามมากลงรักพี่สวยงามมาก600 บาทจ้ะ ปิดตาปู่ทิมพี่นะคะมีตะกรุดนะ มีตะกรุดสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่มีตะกรุดสวยๆอย่างนี้พี่นะรายการนี้500 บาทพอพี่นะคะรายการนี้500 บาทกล้องไม่โฟกัสนะพี่นะกล้องไม่ค่อยโฟกัสพี่นะคะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะกิ่งจ้ะพี่กิ่งหลวงพ่อมุ้ยพี่600 บาทจ้ะเนี่ยค่ะใต้ฐานเขียนหลวงพ่อมุ้ยขยอมีกิ่งพี่600 บาทพอจ้ะเปิดแบ่งปันนะพี่นะให้ในราคา600 บาทพี่ให้ในราคา600 บาทพี่กิ่งหลวงพ่อมุ้ยพี่ปิดตาพี่เป็นทรงชีโบนะเป็นทรงชีโบพี่พิมพ์กบหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่600 บาทพี่จับขอบอย่างนี้นะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่สวยงามมากพี่เนี่ยดูใต้ฐานนะเนื้อเนี่ยไม่ต้องพูดถึงพี่แต่อย่าถามว่าพิมพ์อะไรนะแม่ค้าไม่รู้นะรายการนี้พี่ให้ในราคา500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่พี่สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่รูปหล่อโบราณเก่าจ้าเช่นกันพี่นะคะ องค์นี้นะพี่นะ500 บาทเช่นกันพี่องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะปลายทาง50 บาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะส่วนรายการนี้เต่า ไม่ทราบหลวงพ่อพี่ถามว่าเก่าไหมเก่ามากพี่สวยงามมากของจริงไม่ต้องพูดถึงพี่สวยมาก500 บาทจ้ะ ท้าวเวสพี่500 บาทเช่นกันพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะพี่นะท้าวเวสนะ500 บาทจ้ะปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่นะรายการนี้600 บาทจ้ะ รายการนี้600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่จ๋าปิดตาพ่อแก้วจ้ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมพี่600 บาทเช่นกันจ้ะเป็นกะไหล่ทองนะพี่นะเป็นกะไหล่ทองพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อเนียมพี่พิมพ์2หน้า500 บาทจ้ะไม่ทราบเนื้อนะ ได้มาแบบนี้พี่เก่ามากพี่จ๋านะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์พี่ 0840659180 จ้ะพ่อทวดเนื้อว่านพี่องค์นี้500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่สำหรับพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมพี่ตามสภาพนะเปิดหน้าเปิดหลังพี่600 บาทจ้ะ วัดหนองโพพี่นะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่พี่500 บาทจ้ะพี่หลังยันนะนะคะ ตามสภาพพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เหรียญพระขันวัดนกกระจาบพี่500 บาทเช่นกันพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะส่วนรายการนี้เหรียญจอบพ่อเงินพี่500 บาทจ้ะ นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ เจ้าสัวปู่บุญเนื้อเงินลงยาพี่มีรอยจาน 1,000 บาทจ้ะ มีรอยจานนะเป็นเนื้อเงินลงยาพี่นะเจ้าสัวปู่บุญพี่ 1,000 บาทจ้ะ พี่จ๋าพระกิ่งพี่พระกิ่งนะพระกิ่งเนื้อเมกะพัดพี่ลงรักใต้ฐานมีรอยจานพี่600 บาทจ้ะ600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่นะคะสภาพเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จสวยงามมากไม่ทราบว่าเป็นสมเด็จที่ไหนพี่นะที่ใดที่ไหนหรือที่ไหนสร้างองค์ไหนสร้างพี่นะพี่จ๋า500 บาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทนะส่วนจะเป็นงานคุณขุนแผนพี่ ขุนแผนภูทิมพี่มีเศษอะไรไม่รู้นะคะเป็นเส้นเสี้ยนพี่นะเป็นเส้นเสี้ยนได้มาแบบนี้พี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้พี่นะคะ มีจุดจุดจุดค่ะพี่หนูก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรพี่นะเห็นแปลกดีเห็นเก่าดีพี่องค์นี้500 บาทพอจะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทนะสวยงามมากพี่นะคะ พี่ดูความเก่าขององค์พระนะพี่นะ500 บาทจ้ะขุนแผนค่ะพี่ขาขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลพี่เป็นขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะสภาพเก่าๆพี่จ๋าสวยงามมากพี่รายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะคุณลูกค้าท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงและภาพไม่ชัดยังไงนะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์มาได้เลยจ้ะพี่ 084-065-9180 นะคะรบกวนคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักทั้งหลายนะคะ ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีจ้า